สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยลืมเป่าผมหรือเปล่าไม่ได้ลืมนะคะ ตั้งใจนะ คือวันนี้นะคะพิมจะมาแนะนำเซรั่มตัวหนึ่งที่ใช้เกี่ยวกับผมนะ รู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าดี ผมแข็งแรงขึ้น แล้วก็ผมก็ขาดหลุดร่วงน้อยลงอีกด้วยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็มีชื่อว่า HBalanzeSerum นั่นเองค่ะ ที่จะใช้ในการดูแลเส้นผมของเรานะคะ ให้แบบลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็ทำให้เส้นผมของเรานะคะ รากผมของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ คือหลังจากที่พิมสระผมเสร็จมันมาใช่ไหมคะพิมก็จะใช้เจ้าตัว HBalanzeSerum ตัวนี้นะคะ ในการที่บำรุงเส้นผมของพิมนะคะ แล้วรู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันก็แบบเขาเรียกว่าผมมันไม่บางเหมือนก่อนแล้วแล้วก็คือเส้นผมมันแข็งแรงคือมันไม่ขาดหลุดร่วงเหมือนแต่ก่อนแล้ว คือแต่ก่อนอะผมขาดบ่อยมากและผมร่วงเยอะเต็มห้องนึกว่าเป็นมะเร็ง จนได้เจอตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้นค่ะ นี่นะคะทุกคนเซรั่มมันก็จะเป็นแบบนี้
ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนประกอบหลักสำคัญเลยค่ะ คาพิซิลนะคะจากประเทศแคนาดาค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลอันดับโลกเลยนะคะ มีความอ่อนโยนสูงค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราทาเซรั่ม HBalance ตัวนี้ไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องล้างออกเลยค่ะ ก็สามารถเป่าผมได้ตามปกติเลยนะคะ ว่าแล้วก็ขอตัวไปเป่าผมแป๊บหนึ่งนะคะ คือหลังจากที่ผมแห้งแล้วนะคะ เขาก็ไม่ทำให้ผมของเรามันอีกด้วยนะคะ ต้องแนะนำจริงๆเลยนะคะสำหรับ HBalanzeSerum ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ผมบางนะคะ ผมไม่แข็งแรงผมขาดหลุดร่วงนะคะ อยากให้รากผมมีความแข็งแรงนะคะ ต้อง HBalanzeSerum ตัวนี้เลยค่ะ